กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยเนาะแลนสล็อต Channel ครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกม Cocktail Night กันครับหรือว่าสาวค็อกเทลนะเดี๋ยวเรามาดูในกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงครับในกลุ่มโกไทม์ของเรานะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับครับจะมีการแจ้งเกม PG Joker Pragmatic ค่ายละ4เกมเนาะตลอด24ชั่วโมงนะครับครับสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกไทม์ได้ครับครับหรือว่าจะมาดูจากกลุ่มสมาชิกก็ได้ครับครับนี่ก็เห็นเพื่อนสมาชิกในกลุ่มก็ไปเล่นเกมแปลกกันหลายคนครับครับมีทั้งได้มีทั้งเสียแต่ช่วงนี้ตอนนี้เริ่มเสียแล้วนะอ่ะเมื่อกี้ผมไปตามมาแล้วแป๊บหนึ่งครับเพื่อนครับ300ก็หายไปกับตาครับเพื่อนครับอ่ะแต่ก็มีในสมาชิกในกลุ่มอีกท่านหนึ่งครับเพื่อนครับเห็นไปแตกเกม Cocktail Night มานะไหนเนี่ยนี่ครับผมอ่ะ2คนนะคุณขวัญคนนึงแล้วก็อีกคนนึงครับเพื่อนครับคนนี้ดูครับโอ้โหได้มาคุณเวฟอิสระครับเพื่อนครับอ่ะแล้วก็มีอีกฮะนี่เป็นชุดเลยครับเพื่อนครับคุณน้ำโมใช่ไหมน้ำโมเกมมิ่งโอ้โหเดี๋ยวขอมาลองตามดูนิดนึงครับเพื่อนครับยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปลองกันเลยฮะกับเกม Cocktail Night ครับเพื่อนครับไปฮะ โอเคมาครับเพื่อนครับเอาทุนมาที่369 บาทครับเพื่อนครับเดี๋ยวในรอบนี้ผมขอเริ่มต้นที่ bet บาทก่อนครับเพื่อนครับมาลองดูว่ามันคำนวณดีหน้ารายมันมาดีหรือเปล่าเพื่อนครับโอ้โห scatter ไอชิปหายอย่าเข้ามาเด้ออย่าเข้ามาเด้ออย่าเข้ามาเด้อโอเคครับเพื่อนครับไม่โอ้โห scatter แม่งมา3ตัวบ่อยๆแบบนี้มีโอกาสติดแน่นอนครับเพื่อนครับเดี๋ยวหมดจากนี้เดี๋ยวผมไม่เล่น bet บาทแล้วเพื่อนครับเดี๋ยวผมขอขึ้น bet เลยฮะ เอ้ยเพราะว่า scatter อย่างที่บอกฮะถ้ามา3ตัวบ่อยๆเนาะมีโอกาสเข้าแน่ๆครับเพื่อนครับโอเคมาผมขึ้น bet 5เลยครับเพื่อนครับข้าม bet 3ไปเลยเนาะปกติจะเป็น bet บาทแล้วก็ bet 3ครับเพื่อนครับ มาลองดูเนาะ bet 5ฮะถ้าเข้าฟรีมาใน bet 5ก็ยังพอรับได้ครับเพื่อนครับ ผมไม่อยากกระโดดไปโอ้โห scatter 3ตัวอีกแล้วครับเพื่อนครับผมไม่อยากกระโดดไป bet 10เนาะถ้า bet 10บางทีเดี๋ยวถ้ามันกินหมดแล้วมันไม่เข้ามามันจะเสียดายครับเพื่อนครับ มาลองดู bet 5ครับเพื่อนครับ30หมุนฮะ ไปเพื่อน นั่นไงเพื่อนเอ๋ยมาฮะมาจริงครับเพื่อนครับ อย่างที่บอกเนาะถ้า scatter มา3ตัวบ่อยๆครับเพื่อนครับมีโอกาสเข้าฟรีสูงฮะอ่ะโอเคดูว่ามันจะได้เท่าไหร่เพื่อนครับสวยเพื่อนไปครับเพื่อนครับโอ้โห116ขาด A ช่องแรกครับเพื่อนครับ มาได้มา151 บาทครับเพื่อนครับยังเหลือ9หมุนฮะดูซิว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับแต่สำหรับตัวส่วนตัวเนาะใน bet 5มันก็มีโอกาสจ่ายอยู่ครับเพื่อนครับ แต่ถ้าเป็น bet บาทอะไรอย่างงี้โอกาสแตกยากครับเพื่อนครับ ถ้า bet 5ก็ยังพอได้เนาะ bet 5 bet 10อะไรอย่างงี้ครับเพื่อนครับโอ้โหมาสวยเพื่อน10ต่อเนื่องหมับเข้าไปเพื่อน หมับเข้าไป ไว้โอ้โหไม่มีตัวกินต่อครับเพื่อนครับขาดเคช่อง3ไหมฮะได้มา251 บาทครับเพื่อนครับอ่ะยังเหลือ3หมุนครับเพื่อนครับ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะไม่ได้กำไรสูงครับเพื่อนครับ สวย ต่อเนื่องหน่อยเพื่อน combo ยังไม่แจ๋วครับเพื่อนครับ272ฮะถ้าแบบนี้ถือว่าไม่แตกนะเพื่อนนะ สันสู้ครับเพื่อนครับไปเพื่อนวายตั้งลำตั้งล็อกหมับเข้าไปสวยเพื่อนเอ๋ย โอ้โหต่อเนื่องเพื่อนหมับเข้าไปโอ้โหเป็นชุดครับเพื่อนครับ มันต้องแบบนี้สิเพื่อนเอ๋ยขอคิวช่องหนึ่งฮะ 517แบบนี้ถือว่าแตกนะครับครับถ้า bet 5มาได้เกินกว่า เท่าไหร่ปกติซื้อ375บาทใช่ปะอ่ะเกินกว่านั้นก็คือว่าแตกแล้วครับเพื่อนครับก็กำไรเนาะถือว่ามาดีฮะใช้ได้ใช้ได้แบบนี้ก็อย่างที่ผมบอกเสมอเนาะถ้าแบบมี scatter 3ตัวครับเพื่อนครับมันลงมาบ่อยๆเนาะมันมีโอกาสเข้าฟรีแน่ๆครับเพื่อนครับเราก็ต้องพยายามดูหน้าลายเนาะอ่ะโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรครับเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว แหมหมุนสนานเชียวหมุนคำนวณก็โอเคครับเพื่อนครับใช้ได้มา ลองดูต่อเนื่องไปยาวๆครับเพื่อนครับผมขอไม่หยุดก่อนเนาะผมจะค่อยๆไล่ bet ไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับ มาถือว่าได้กำไรมาจาก การเข้าฟรีเนาะ bet 5ไม่น่าเกลียดครับเพื่อนครับลายนอกก็มีคำนวณอยู่เรื่อยๆเนาะ อ่ะโอเคมาลองดูฮะอีก8หมุนครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น bet 10ต่อเนื่องครับเพื่อนครับ scatter มา2ตัว2ตัวแบบนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่เนาะถ้ามา3ตัวบ่อยๆแบบเห็น3ตัว ติดกันเยอะๆเนาะมีโอกาสเข้าแน่ๆครับเพื่อนครับมีโอกาสย้ำไปได้เนาะย้ำ bet นั้นได้เลยเนาะ แต่ถ้า bet บาทอย่างที่ผมบอกครับเพื่อนครับมันไม่อยากได้เนาะผมก็เลยเพิ่มขึ้นเป็น bet 5ครับเพื่อนครับ อ่ะ bet 10โอ้โหไม่คำนวณจริงเลยเพื่อนเอ๋ย bet 10แม่งไม่หมุนครับเพื่อนครับผมขอลองอีกสักหน่อยเนาะโอ้โหดูดิชิบหายครับเพื่อนครับไม่คำนวณเลยอ่ะ โอ้โหมาเพื่อน โอ้โห ยังไม่แจ๋วครับเพื่อนครับ bet 10ถือว่าไม่ work เท่าไหร่ฮะผมขอเพิ่ม bet ดีกว่าครับเพื่อนครับมา ลองดู bet 20ครับเพื่อนครับ เราต้องวัดกันอยู่แล้วฮะ ถือว่ามาเล่นแล้วก็ได้เช็คไลน์ไปเพื่อนได้เช็คไลน์ไปบอกในกลุ่มสมาชิกเนาะว่ามันมาดีหรือเปล่าครับเพื่อนครับถ้ามาดีก็จะได้ให้ไปบอกเพื่อนสมาชิกในกลุ่มสามารถไปตามได้ครับเพื่อนครับอุ้ยสวยครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปเป็นชุดครับเพื่อนครับโอเค ถือว่า bet 20คำนวณเดียว bet 10เยอะเลยครับเพื่อนครับนี่ มาแหมนึกว่าจะ combo ปะโถเอ้ยมีวายตั้งหมับเข้าไปเพื่อนสวยเป็นวายอีกฮะโอ้โหขาดเจช่อง3ครับเพื่อนครับ อ้าวเริ่มว่าวแล้วครับเพื่อนครับเฮ้ย มาเพื่อนสวยด่าไม่ได้เชียร์200 บาทฮะ208 บาทแตกนอกมาครับเพื่อนครับมันต้องแบบนี้ฮะ มันต้องมีคำนวณแล้วก็มีแตกนอกมาบ้างเนาะเหมือนถ้าเป็น bet 10เมื่อกี้ฮะเพื่อนฮะไม่มีเรียกว่าแบบไม่คำนวณเลยครับเพื่อนครับคำนวณน้อยแล้วก็ไม่มีแตกนอกขนาดนี้เนาะอ่ะโอเควายอีกแล้วครับเพื่อนครับหมับเข้าไปเพื่อนโอ้โห3 4หมับเข้าไปเพื่อนโอ้โหเป็นชุดครับเพื่อนเอาเรื่องแตกนอกมาครับ 1,312 บาทแจ๋วครับเพื่อนครับแบบนี้โอเค very good ครับเพื่อนครับอ่ะมาถือว่า bet สูงคำนวณดีทำงานดีอยู่ฮะตอนนี้แจ๋วอยู่ฮะ ได้มาเดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet สักหน่อยแล้วกันเนาะมาขอไม่หยุดครับเพื่อนครับ อีกสักหน่อยลองดูเนาะ30หมุนฮะจัดไปฮะ ดูซิว่า bet 30มันจะใช้ได้เหมือน bet 20เมื่อกี้หรือเปล่าโอ้ยสวยเพื่อนเอ๋ยหมับเข้าไปเพื่อนเป็นชุดมาโอ้ยสวยฮะ หมับเข้าไปโอ้โหเป็นเรื่องเอาเรื่องอีกแล้วครับเพื่อนครับ310 บาทฮะขาดเคช่อง3ไปปะโถ ถือว่า bet สูงวันนี้ทำงานดีอีกแล้วครับเพื่อนครับอ่ะ แจ๋วครับเพื่อนครับมาลองดูเรื่อยๆครับเพื่อนครับดูซิว่ามันจะมีโอกาสจะเข้าฟรีหรือเปล่าเนาะ scatter ก็ยังไม่มาแบบ3ตัว3ตัวอะไรอย่างนี้เลยเนาะ โหมาแต่ ตัวเดียวตัวเดียว2ตัวโอ้โหปะโถขอเข้าฟรีใน bet สูงๆมันน่าจะแจ๋วครับเพื่อนครับ ลองดูฮะว่ามันมีโอกาสเข้าฟรีหรือเปล่า bet 30ต่อเนื่องมาเพื่อนมับโอ้โห ขาดแก้วไอ้อะไรนะซิก้าไปปะโถโอ้โห bet 30ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพื่อนครับผมขอลองเพิ่มเป็น bet 40นะมาฮะ30หมุนครับเพื่อนครับ ขอแตกหนักๆสักดอกเนาะเดี๋ยวผมจะเลิกแล้วครับเพื่อนครับ โอ้โหวายลึกไปหน่อยครับเพื่อนครับ เอ้ยเอ้ยเริ่มดูดปะโถเฮ้ยฮัลโหลชิปอ้าวมาครับเพื่อนครับมันต้องอย่างนี้ <laughs> ดูซิว่าเข้ามาใน bet 40มันจะจ่ายเท่าไหร่ครับเพื่อนครับสวยดอกนี้ฮะเป็นวายหมับเข้าไปเพื่อน งามงามครับเพื่อนครับ 1,440 บาทโอ้โหขาด Q ช่องแรกครับเพื่อนครับถ้าได้ Q ช่องแรกเนาะเปลี่ยนเป็นวายโอ้โหน่าจะบึ้มบ้ามกว่านี้ครับเพื่อนครับอ่ะยังเหลือ7หมุนครับเพื่อนครับมีอีกต่อเนื่องครับเพื่อนครับหมับเข้าไปเพื่อน สวย <laughs> bet สูงวันนี้ทำงานดีครับเพื่อนครับเรียกว่าแจ๋วเลยฮะ bet ต่ำยังไม่เท่าไหร่เรายังสู้ bet สูงไม่ได้ครับเพื่อนครับวันนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งหยุดเพื่อนเอ๋ยฮัลโหลเฮ้ย เริ่มว่าวครับเพื่อนครับเอ้ยแม่ค็อกเทลนี่เป็นอย่างนี้ตลอดเลยเพื่อนครับมาว่าวดอกโอ้โหเบาจริงๆว่ะ ก็ยังได้มา 1,000 เท่าไหร่932 บาทครับเพื่อนครับแบบนี้ก็หยุดได้เลยครับเพื่อนครับหยุดอ่ะชิบหายไม่หยุดโอ้ยกดไม่ยอมหยุดครับเพื่อนอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอลองปัดเศษนิดนึงแล้วกันเนาะให้เหลือ 2,500 ถ้วนแล้วกันนะอ่ะมา โอเคครับเพื่อนครับไม่เล่นต่อแล้วฮะอย่างที่บอกเสมอฮะได้กำไรแล้วเราต้องเลิกฮะอย่าไปฝืนต่อเนาะฝืนต่อมีโอกาสโดนดูดครับเพื่อนครับแล้วก็จะขาดทุนเปล่าๆเนาะเราได้กำไรแล้วเราก็เลิกครับเพื่อนครับแล้วก็ผมไปตามจากสมาชิกในกลุ่มมาอีกแล้วครับเพื่อนครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มโกไทม์เนาะไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้เนาะแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะไลน์สล็อต Channel ครับไปแล้วฮะ bye ฮะ